โอเคครับ วันนี้ก็อยู่กับช่องม้าม่วงปั่นสล็อตนะเพื่อนๆวันนี้ม้าม่วงก็จะพาเพื่อนๆมาเล่นเกม Wild Bandito นะทุกคนก็เป็นเกม Wild Bandito เนี่ยของค่าย PG นะทุกคนก็ไปลุยกันเลยแล้วกันทุกคนไป วันนี้ม้าม่วงก็พกทุนมาอยู่ที่หนึ่งร้อยนะทุกคนก็ไปสามบาท auto ไปนะเดี๋ยวย้ายตัวการ์ตูนขึ้นมาอยู่ข้างบนก่อนละกันนะ มา มาดูกันนะเพื่อนๆว่าวันนี้ Wild Bandito มันจะไหลไหมเพื่อนๆไหลโหดไหลมัน ไหลกระจุยไหลกระจายหรือเปล่าวันนี้ อย่าให้มันได้ไหลนะทุกคน Wild Bandito เนี่ย ไหลมันๆแน่นอน อืมแต่ตอนนี้ยังไม่มีจ่ายเลยนะทุกคนโอเคมาแล้วสวยแล้ว Y สองตัวการันตีจ่ายไหลไปอีกเพื่อน ไม่เท่าไหร่ช็อตนี้ได้มาสี่สิบ คิวจ่ายต่อไหลไหม เฮ้ย โอ้โหแล้วคิวเต็มแผงเลยทุกคนจังหวะนี้ big win แน่นอนทุกคนคิวเต็มกระดานเลยเมื่อกี้นี้ หนึ่งหนึ่งหนึ่งเลขสวยนะ มา big win ครั้งแรกของเรานะเพื่อนๆมาแล้วไวๆเลยสิบจ่ายสวย ไม่ไหลแล้ว อืม มี big win ให้เห็นแต่ว่าก็ยังไหลไม่สุดนะ ก็ช่วงนี้มาม่วงไม่รู้จะเล่นเกมอะไรนะทุกคนก็ เห็น Wild Bandito ไม่ค่อยได้เล่นอุ้ยเข้า free game ละก็เลยลองมาเล่นกำเล่นสักหน่อยละกันนะมา free game bet สามบาทครั้งแรกของเรานะทุกคน ดูดีกว่า ยังไง ดีไหม ว้าวไปหนึ่ง ยังว้าวอยู่เฮ้ย อ่ะแล้วฟรีในฟรีเลยไหมจังหวะนี้จ่ายนะทุกคนเห็นละ ตัว J จ่ายเป็นตัว J นะเพื่อนๆโบ๊ะไป แล้วก็ไม่ไหลว่ะ แปดหมุน จ่ายอยู่ J จ่ายต่อทุกคนช็อตนี้แล้วก็ A จ่ายตัว คูณห้าละตอนนี้เหลือเจ็ดหมุนนะ ดูดิมันจะมีช็อตไหลๆแบบโหดๆบ้างหรือเปล่า ยังมาเป็น J แล้ว Y จ่ายต่อแน่นอนช็อตนี้อ่าแล้วก็ไม่ไหลมาแล้วทุกคน big win เก้าสิบห้านะ ไปที่คูณเจ็ดละตอนนี้เหลืออีกห้าหมุนทุกคน โอเคตอนนี้ได้มาหนึ่งร้อยนะก็ถือว่า ได้อยู่ ไม่แย่ไม่แย่ทุกคนดีกว่าไม่ได้อะไรเลยนะ ไหลหน่อยเพื่อน คูณสิบแล้วตอนนี้ เหลืออยู่สามหมุนนะ เอาไหล ไหลไป เหลือสิบจ่าย สวย คิวมาอยู่ แล้วก็เคต่อมา มาเรื่อยๆทุกคน big win ตอนนี้ ไม่เก้าสิบหกนะ เฮ้ย ขึ้นมาสามร้อยแล้วนะเพื่อนๆ เอาเรื่องอยู่ว่ะ Bandito bet สามบาทแล้วเนี่ย ได้มาเท่าไหร่เบ็ดเสร็จ ประมาณ สองร้อยหกสิบสี่ เกือบจะสามร้อยเท่า เอ้ย เกือบจะร้อยเท่า สามร้อยเท่า เพราะว่า ถ้าได้สามร้อยนี่ก็คือร้อยเท่าเต็มๆนะทุกคน เพราะเราเบ็ดสามบาทไง เมื่อกี้ได้สองร้อยกว่าก็เกือบร้อยเท่าอ่ะ สักแปดสิบได้ เฮ้ย อืม นึกว่าจะเข้าฟรีเกมนะทุกคน แบบออกมาปุ๊บเข้าไวต่อเลยอ่ะ ได้ไหม ไหลไป อุ้ย ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะ ที่เพิ่งเข้ามารับชมม้าม่วงเป็นครั้งแรกนะทุกคน หรือว่าใครที่เคยเข้ามาดูแล้วแต่ยังไม่เคยกดไลค์หรือว่ากดติดตามให้กันเนี่ย ก็ฝากเพื่อนๆช่วยกัน กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับม้าม่วงด้วยนะทุกคน แล้วก็ ถ้าใครอยากให้ม้าม่วงเล่นเกมอะไรให้ดูเนี่ย ก็คอมเมนต์มากันได้เลยนะทุกคน หรือว่า จะไปกดติดตามม้าม่วงในเพจม้าม่วงก็ได้นะทุกคนนะ ใครไม่รู้ว่าเพจม้าม่วงอะไรก็ search ไปเลยทุกคนตามชื่อเลย ม้าม่วงปั่นสล็อตนี่แหละ ชื่อเพจม้าม่วงนะ เผื่อใครไปขอเกมทางนั้นก็ได้นะ หรือว่ากดติดตามไว้ เพิ่ม bet ก่อนแล้วกันนะทุกคน กดติดตามไว้แล้วก็ รอกิจกรรมนะทุกคน เผื่อมีกิจกรรมแจกเครดิตเผื่อม้าม่วงเล่นแล้วแตกมาอยากจะแจกเพื่อนๆนะ ก็จะแจกในเฟซเลยแล้วกันนะทุกคน อืม โอ้ ว้าวยับว่ะทุกคนเบ็ดสี่ อือหือ เกือบเข้าฟรีเกม หาวยับยับเลยจังหวะนี้ รู้สึกว่าจะนอนน้อยไปหน่อยนะ เคมาสวย โอ้ย จ่ายดีอยู่แต่ยังไม่ถึงวิกวินว่ะ รอฟรีเกมนะ ทุกคนเบ็ดสี่ ไม่รู้จะเข้าเมื่อไหร่ เบ็ดสามก็ทำไว้ดีอยู่นะ เกือบร้อยเท่า จ่ายมาเกือบร้อยเท่า อืม เหลือ หนึ่งร้อยห้าสิบ ทุกคนตอนนี้ ยังไม่มีวี่แววเลยว่ะ big win ก็ไม่มา free game ก็ไม่มีเข้าให้สักทีได้ไหม ไม่ได้อีก โอ้จะกลับมาคืนทุนแล้วนะทุกคนตอนนี้ จะเท่าทุนแล้วอ่ะ เอ้ย bet สี่มันแปลกๆว่ะทุกคน เอ้ยเข้าแล้ว <coughs> เข้าสักที โอเคตอนนี้ก็เหมือนเท่าทุนนะทุกคนอุ้ยโหแล้ววายเต็มเลยมาดิ มาถึงหมุนแรกก็ไม่ว่าวแล้วนะไปที่คูณสามตอนนี้นะ หมุนที่สอง ยังจ่ายอยู่แล้วเจมาได้ไหมสวยอุ้ยวายเต็มเลยทุกคนโบ๊ะไปกีตาร์ช่องแรกได้ไหม ไม่ได้ไม่เป็นไรทุกคน big win มาก่อนเลยช็อตนี้ หนึ่งร้อยสิบแปด มาเหลืออีกสิบหมุนคูณอยู่ที่คูณเจ็ดนะทุกคนตอนนี้ เฮ้ยมีทรงอยู่คูณมันรันไปไวมากนะตอนเนี้ย คูณแปดละคูณแปดแปดหมุน อุ้ยอย่าว่าวดิเพื่อนโอ้โหว่าวไปสามหมุนได้เมื่อกี้นี้โอ้โหแล้วสิบหมาวายเต็มแผงตัวแพงก็มี อุ้ยช็อตนี้ทุกคนเมื่อกี้นี้เห็นไหม ตุ้มเลยนะ ตัวแพงอ่ะแล้ววายเต็มแผงเก้าร้อยสามสิบห้าทุกคนโอเค แบบนี้ ได้เลิกแน่นอนทุกคนช็อตเมื่อกี้ช็อตเดียวเลยสวยจัดๆนะ ตัวแพงด้วยไม่ใช่อะไรหรอกตัวแพงจัดๆเลย อีกสี่หมุนทุกคนมา อืมว่าว แล้วก็ว่าว แล้วก็ว่าวหมุนสุดท้ายทุกคนโอเคว่าว ไม่เป็นไรทุกคนมาแค่นี้ก็เกินพอแล้วนะทุกคนนะ ได้มา หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสอง นะทุกคนสำหรับ free game bet สี่บาทโห มันจ่ายกี่ร้อยเท่าวะเนี่ยทุกคน ตอนแรกก่อนเราเข้ามันประมาณเหลืออยู่เก้าสิบหกนะ เข้าไป bet สี่ โอ้ สองร้อยสามร้อย โหหลายร้อยอ่ะทุกคน <laughs> นับไม่ถูกแล้วแต่หลายร้อยเท่าแน่นอนทุกคนโอเคสำหรับวันนี้ก็คงพอแค่นี้แล้วทุกคนนะสำหรับ Wild Bandito นะใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้กันด้วยนะทุกคนแล้วก็ถ้าไม่อยากพลาดเกมใหม่ๆก็อย่าลืมกดติดตามให้กับม้าม่วงด้วยนะทุกคน โอเคก็ พอเลยแล้วกันนะทุกคนก็เจอกันเกมหน้าครับผมบ๊ายบาย